การบินเข้าภูเก็ตที่ไม่ได้บินตรงๆอย่างที่คิดผมกัปตันหมี วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ เวลาที่นั่งเครื่องบินเข้าสนามบินภูเก็ต เวลาที่เราลงที่รันเวย์27 นะครับ เราคงจะมองเห็นทะเลสีฟ้าอมเขียวเห็นเกาะน้อยใหญ่เรียงรายอย่างสวยงาม แต่บางคนอาจจะไม่รู้ครับว่าการบินเข้าแบบนี้ไม่ได้บินเข้าตรงๆกับรันเวย์เลยครับ แนวเส้นสัญญาณนำร่องที่เรียกว่า localizer ในขั้นตอนนี้เป็นแบบ offset localizer พูดง่ายๆ คือเส้นนำร่องไม่ตรงกับแนวรันเวย์จริงครับ นักบินจะต้องบินตามสัญญาณ localizer runway 27 ด้วยความถี่ 109.9 เริ่มจากจุด Anfield ครับที่ระดับความสูง 4,600 ฟุต ลดลงผ่าน 12 DME ที่ 2,500 ฟุต จนถึง 3.4 DME ก่อนจะเห็นรันเวย์อยู่ทางด้านขวามือเล็กน้อยครับ พอถึงจุดนั้นนักบินจะต้องปิดระบบการบินอัตโนมัติหรือ Autopilot และบินด้วยมือครับ หันหัวเครื่องเข้าหารันเวย์จริง เพราะสัญญาณ localizer ของภูเก็ตเยื้องไปประมาณ 3 องศาทำให้ไม่สามารถเข้าแบบตรงๆได้เหมือนสนามบินอื่นครับ แล้วทำไมไม่สร้างให้เข้าแบบตรงๆเหมือนสนามบินอื่นครับ เหตุผลคือภูมิประเทศของภูเก็ตนั้นเต็มไปด้วยเขาและเนินสูงโดยรอบครับ นั่นคือข้อจำกัดครับ จึงต้องใช้สัญญาณนำร่องแบบเยื้องเล็กน้อยแทนที่ความสวยงามที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการลงจอดที่ภูเก็ต สวยทั้งวิว และท้าทายทั้งเทคนิคการบินครับ